ก่อนจะเข้าสู่ฤดูแล้ง ผมก็มาดูแลต้นไม้เขาหน่อย กลัวเขาตายในหน้าแล้งนะครับ ผมไปตัดต้นกล้วย เอามาหั่นวางไว้โคนต้น ต้นประดู่แดง อากาศแห้งแล้งมากๆนะครับเนี่ย ไม่รู้ปีนี้ จะรอดไฟป่าได้หรือเปล่านะครับ ต้นนี้ต้นสมอไทย เขารอดผ่านมา หนึ่งฤดูแล้งแล้วนะครับ ต้นนี้ต้นกรานเกลา ที่ผมเอามาปลูกแทนทดแทนต้นมะลิที่มันตายไปนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมเอาต้นกล้วยมาใส่เพิ่มให้เขาหน่อย ตรงนี้ เราก็จะคุมฟางครับ กับพีจันทร์ ผมก็คุมให้เขาหน่อย มะลิของเรายังไม่ตายนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ต้นกล้วย หญ้าท่วมมองไม่เห็นต้นไม้เลยนะครับ กับพีจันทร์ กับมะค่าโมง มะค่าโมง ต้นกล้วยน้อยที่ผมเอามาปลูกไว้ต้นฤดูฝน นี่ก็เป็นมะลิอีกหนึ่งต้น แล้วก็กลันเกลา ผมปลูกคู่กับมะลิเลยนะครับ กลันเกลายังไม่ตาย เดี๋ยวเอากล้วยมาใส่ให้เขา เขามี มะลิต้นนี้มี กล้วยเป็นพี่เลี้ยงให้เขานะ ส่วนต้นนี้ ต้นมะหาด มะหาดเขาก็เหมือนจะโตเร็วนะครับเนี่ย ต้นนี้สูงท่วมหัวผมละ ให้เขามีความชื้น ที่ดินหน่อย ต้นมะหาด ใบไผ่ก็ร่วงเริ่มเหลืองร่วงแล้วนะครับร่วงหล่นเต็มพื้นดินเลย ปีนี้ไร่ถั่ว ไม่ได้เก็บนะครับ เขาว่านช่วง ฝนใกล้จะหมดนะ น้ำฝนไม่พอ ก็เลยไม่ออกฝักเลย แล้ง ไม่คุ้มค่าเก็บเกี่ยว ก็ต้องปล่อยให้เป็นปุ๋ย บำรุงดินไป ยาคอมมิวนิสต์เต็มไปหมดเลยนะครับ ไผ่สร้างมน ไผ่สร้างมนเขาก็ไม่ตายหรอก เขาอยู่ได้แบบเนี้ย ตอนนี้เดี๋ยวผมก็ต้องมาเอาตะกร้วยมาใส่ให้เขา ประดู่แดงอีกหนึ่งต้น พยอมต้นนี้ผมก็สับไว้รอบโคนต้นเขาเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเอาฟางมาห่ม พยอม นี่ก็พยอม นี่ตั้งเรียงสวยงามเลย คุมฟางแล้วก็รดน้ำให้เขาหน่อย ต้นละ ถัง หลังจากเราวาง ต้นกล้วยแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมก็เอาฟางคลุมเขาหน่อย ต้นนี้ต้น ชิงชัน ผมจะทำแบบนี้ประมาณ ยี่สิบต้นนะครับ ต้นที่ อยากให้เขารอด ต้นนี้ต้นสาธร ต้นนี้ต้นรัง ข้างล่างก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ ที่ผมสับ เอามาที่โคน ส่วนป่าของผม มีแต่ต้นหญ้านะครับ เสร็จภารกิจแล้วนะครับ ก็ต้องกลับไปทำงานที่บางกอก หาสตางค์ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปดูที่แปลงนั้น แปลงนี้เขาจะมีสระน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวพา เพื่อนๆไปถ่ายดูสระน้ำ ที่ดินแปลงนี้ พื้นที่ประมาณห้าไร่เกือบเกือบหกไร่นะครับ มีสระน้ำ สระน้ำสมัยก่อนนี่เขา คันสระเขาสูงชันนะครับ ผมว่ามันใช้งานลำบาก เดี๋ยวเราจะวางแผน ปรับปรุงสระใหม่ ให้เขาสามารถใช้งานได้ง่ายกว่านี้ ที่ดินแปลงนี้ก็ซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วกับป้านะครับ โอนกรรมสิทธิ์ เป็นของผมแล้ว แผนต่อไปก็ เก็บสตางค์ ปรับปรุงสระ หรือต้นยูคาออก ต้นไม้ที่อยู่ขอบสระที่ ที่เขาเกิดเองนะครับ แล้ว เราได้แถมมากับ ที่ดินแปลงนี้ จะมีต้น ต้นนี้คือต้นแคนะครับ ต้นแคนา ได้แถมมากับที่ดิน โดนปลวกกิน แต่ยังไม่ตาย วันนี้วันปีใหม่ วันที่หนึ่งมกราคม สระยังไม่แห้ง แต่ถ้าช่วงสงกรานต์เขาจะแห้งนะครับ จ้างพี่เขา ตัดต้นไม้ออกบางส่วน มันรกครับ จะได้เห็นขอบสระโล่งๆหน่อย ต้นนี้ก็เป็นต้นแคนา มีตอกระถิน เต็มไปหมดเลย ต้นแคนา ต้นประดู่ ต้นนี้ต้นขี้เหล็ก ต้นเล็กๆนี้ต้นขี้เหล็ก เขาสูงแข่งกับต้นพฤกษ์ เราก็มีต้นพฤกษ์คู่กันสองต้นใหญ่ๆนะครับ ต้นพฤกษ์ ต้นสะเดา นี่ก็เป็นต้นพฤกษ์นะครับ ตอนนี้ตอขี้เหล็ก เก็บไว้กินยอดเขา ป่ายูคาที่ป้าเขาปลูกไว้ เขาตัดต้นต้นโตไปขายแล้วตอนนี้เขาเกิดขึ้นมาใหม่ รกมาก แผนผมผมก็จะปรับปรุงให้เขาเป็นเป็นพื้นที่โล่งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาตอยูคาออก สาวลูกใหญ่มากนะครับเนี่ย ลึกมากเลย มีต้นสะเดา ผมถามคนเฒ่าคนแก่ ไม้สะเดา เป็นไม้ที่ดีนะครับ ปลวกไม่กินนะเพื่อนๆ เขา นิยมเอาไปทำไม้พื้นนะครับ ต้นนี้ตรงสวยเลย ไปเก็บไว้ ต้นสักที่ป้าเขาปลูกไว้นะครับ ยังไม่โตนะครับ อายุประมาณ สี่ห้า ปีครับ มีสักอยู่ประมาณ หกเจ็ดต้นนะครับ นี่ก็เป็นต้นสัก ปล่อยเขาไว้ให้เป็น ท่อนสูง แล้วก็จะมีต้นสัก ที่อายุเยอะๆน่าจะสามสิบปีได้ครับ อยู่หนึ่งต้น ต้นนี้ก็น่าจะทำเป็น เป็นโต๊ะเป็นเตียงได้ สะเหล่าที่ผมปลูกไว้นะครับเนี่ย โตแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูต้นมะริด ต้นมะริด ที่ผมปลูกไว้หลังบ้านแม่ อันนี้พี่ที่เขาตัดสางขอบสางให้ผม เขาก็เอากิ่งกระถิน เอามาเผาถ่านครับ อันนี้เตาถ่าน เตาถ่านชนิดนี้เผาง่ายนะครับเพื่อนๆ เขาเอาไม้ใส่เข้าไปเอาไฟจุด พอเริ่ม หมดควันเขาก็เอา ดินอุดท่อระบายอากาศ ปล่อยเขาดับเอง แล้วก็เปิดก็เป็นถ่านแล้วครับ โอเคเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู ต้นมะลิ พามาดูต้นมะลิ ที่ปลูกไว้หลังบ้านแม่ นี่ต้นต้นมะนาวชมพูนะครับ เขาออกลูกให้กินแล้วนะครับ ผมเคยกินแล้วมะนาวชมพูของแท้นะครับไม่ได้โดนหลอก นี่ต้นมะลิ เพิ่งรดวันนี้ เอาฟางมาคุมไว้เขา เอาไม้ประดู่ของพี่ มาทับฟางไว้ มะลิอายุสี่ปีกว่าสูงประมาณสองเมตรกว่า สองเมตรสี่สิบสองเมตรห้าสิบ ลำต้น แค่นี้ ใหญ่กว่าเหรียญสิบบาทหน่อยนึง มีอยู่สามต้นนะครับหลังบ้านแม่ แล้วก็ต้นนี้อีกหนึ่งต้น ต้นมะริด ดูแล้วน่าจะได้กินลูกนะครับเนี่ย ใบยังเขียวดีอยู่ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ วันหยุดหมดแล้วต้องกลับไปทำงาน หาสตางค์ มาปรับปรุงที่ แล้วก็สร้างบ้านไว้อยู่ตอนที่เกษียณนะครับ ผมยังทำงานประจำอยู่นะครับยังไม่ได้คิดจะลาออก ปรับปรุงที่เสร็จวางเรื่องระบบน้ำ สร้างบ้านให้เสร็จ ถึงจะวางแผน ลาออกจากงานมา ทำสวนนะครับ ตอนนี้ยังไม่พร้อม ผมว่าเคยลาออกจากงานประจำไปแล้วรอบนึงนะ ก็หมดสตางค์ครับ เรายังไม่ได้มี ความรู้ยังไม่ได้มีประสบการณ์ที่จะจะเลี้ยงตัวเองได้ตอนที่เราไม่ได้มีเงินประจำเดือนอะ เงินเข้าทุกเดือนทุกเดือนอะ ช่วงช่วงอายุ ระยะหนึ่งอะเราเราจะไฟแรงครับ ช่วงประมาณสามสิบต้นๆเนี่ยโห คิดนู่นคิดนี่อยากทำ คิดว่ายังไงก็ต้องทำได้ แต่พอออกมาจริงๆนะเพื่อนๆ ไม่ได้ครับ ผมลองแล้ว ก็เลยมีประสบการณ์แล้วมีภูมิภูมิกันตัวเองแล้ว ตอนนี้ก็เลยต้องทำอะไรให้พร้อมไว้ก่อน ค่อย ลาออกจากงานประจำ ต้องมีเงินทุนนะครับ เงินทุนที่ สำหรับใช้จ่าย ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่ากินค่าเที่ยวเรายังรักเที่ยวอยู่นะครับ เรายังไม่ได้แบบว่าใช้ ใช้ชีวิตแบบว่า สันโดษอะไรเท่าไหร่ยัง ยังชอบเที่ยวไปสถานที่ต่างๆต้องใช้สตางค์เลยยังไม่ได้คิดที่จะลาออกจากงานครับยังยังต้องพึ่งเงินเดือนอยู่ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ อยากที่จะทำเกษตรนะครับ ค่อยๆคิดค่อยๆหาประสบการณ์ไป ผมก็ไม่ได้มี เงิน ถุงเงินถังนะครับก็เป็นเงินเดือนของ การทำงานนี่แหละ ใช้ผ่อนที่ดิน จนหมดสองแปลงอนาคตมันจะต้อง จำเป็นต้องใช้เงินก็ขาย ตอนนี้ก็คิดว่าพอแล้วแหละยังไม่ซื้อเพิ่ม ได้ครบเก้าไร่ตามที่ ตั้งใจไว้แล้ว ปลูกต้นไม้ไว้รอก่อน สร้างบ้าน ก่อน มีเงินเก็บก่อน ค่อยลาออกมาใช้ชีวิตบั้นปลายตอนวัยเกษียณ โอเคเพื่อนๆคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ